จะได้เจอตัวไหนดีเนาะ เอา T-Rex T-Rex เอาพืชไปก่อน ตัวสุดท้าย ตัวบิน ตัวบินไม่ได้ค่อยอัพเลย อ่ะให้สักตัวตัวนั้นละกัน ซาโคโดโทซาโซรัส ชื่ออย่างเฟี้ยวเลย ส่วนนี้อะไร อืม เอาทีเล็กให้นี่ละกันตีจอเกาะ ตีจอเกาะ มา แล้วก็อันนี้อะไรวะลืมใช่เลย อาฆาตว่าไม่เอาดีกว่าไม่คุ้ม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  เอามา ลองนี่ดิ ให้เจอสลัดช่อง ส่วนนี้ ตีเพิ่ม โอเค let's go เราใส่เดือดไปแล้ว โอ้มันใส่โกด้วยโอเค เพิ่มพลัง ตัวนี้อะไร โอ้ลดเลือดให้ด้วยบ้าน่ะ บ้าขนาด ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ตัวนี้ก็ชาร์จตัวนี้ก็ชาร์จ มาดิมาดิ เป็นตัวเป็นตัว โอ้ตัวนี้แพ้เลยเนี่ย ที่ เจ็บ สักหน่อยไหมอ่ะเอาไป สองที Very good มาดิใส่โซโลทงโซโลท็อปอะมาดิ มีกรอบป้องกันอยู่เนาะมีกรอบป้องกันอยู่เนาะ มีกรอบป้องกันอยู่เนาะ ยังไงยังไง เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว โอ้ไม่ตีอะไรเลย การตาย มา เจาะเกาะ เจาะ เจาะเกาะมาเลยทีเร็กซ์ เจาะเกาะมันลูกพ่อ เอ๊ะ ยังไงยังไง ไอโกโลโซสโกโลโซซอรัส โอ้ได้หนึ่งตายนะนี่ เอ๊ะ ไม่เป็นไร เปลี่ยนตัวแล้วกัน เจ้าออกมาเซโดโฟซอรัส ที่แกใช้ไปแล้วใช่ไหม จงไปกินซะ ดอกเดียว ตีไปไงเหลือ50เองมาดิ เหลือ50เองที่ ดูดูบัมเบย์ จะยังไงจอ โอ้สองที เกือบตาย โอเค ป้องกันเผื่อไว้ก่อน โอ้ดอกเดียวตีแตกแล้ว เป๊ะแตกเรียบร้อย มีเลือดเยอะเหรอเลือดเยอะเหรอ สี่ทีไม่ตายหรอกมั้งมั้ง ก็สองที ตายชนะแล้ว ในศึกมันซะ เอาสักหน่อย สี่และห้าหกเจ็ด เอาไว้ค่อย finish แล้วกัน เอาไว้ค่อย finish แล้วกัน ยังไงทีนี้ ฮะ แกแท้แล้วล่ะ ถ้าไม่ตายเขี้ยวพิฆาต จัดการมันซะ เออ คือเดอะกี้กากัน ชัด อือฮือชัยชนะวิสตอรี่ ชนะฮัฟฟู เจ็บปากแผลเหลือเกิน ซุ่มกันดีกว่า โอ้80ชั้น ช่างมันเถอะ โอเคเอาไปแค่นี้แล้วกัน